สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel
Watch My Channel เย
เย้้ ต้องบอกว่าอันนี้เป็นการ
นะคะ อือหือ
Reaction
Official Pilot ใช่ไหม
Official Pilot ของซีรีส์เรื่อง
The Vamp
VAMP the Series
Series ซึ่งเดากันไปเองว่าน่าจะเกี่ยวกับแวมไพร์หรือเปล่านะคะ
เออหรือเปล่า ใช่ ซึ่งยังไม่เคยเห็นเลยทุก่คน
ใช
แต่ก็ได้รับรู้มาว่าเป็นค่ายของคุณไมค์พิรัตเนาะ
คุณไมค์พิรัต ใช่แล้วก็ได้นักแสดงอย่างเจฟซาเตอร์
ใช่
น้องเบกกี้
เบกกี้
ใช
ด้วย
่
ก็ไม่รู้เลยทุกคนว่าจะเป็นอะไรยังไงรูปแบบใด
อืม
จะน่าสนใจขนาดไหน
นะคะ ใช
เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเนาะทุกคนแต่ว่าก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืม
่ ได้เลย กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะแล้วก็สามารถสมัคร
กิ๊งๆให้เราด้วยนะคะใช่แล้ว
Membership เป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะคะ รายเดือนก็ได้นะ
ใช่แล้ว
ได้ดู Exclusive Content หลายคลิป
ถูกต้อง
ก่อนใครเยอะเลย
ได้ดูคลิปก่อนใครด้วยนะทุกคนใช่แล้ว
ใช่ แล้วก็อย่าลืมกด Super Thanks ให้เราด้วยก็ได้นะคะ เป็นกำลังใจใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะ
ใช่ ถูกต้องจ้าโอเค
ไปดูกันเลยดีกว่า จะเป็นยังไง
ไปเลย
ไปเลย โอ้
แต่ว่าคนครับ นี่ก็ศพที่สี่ของเดือนแล้วนะครับ
ศพ
ใครเป็นศพ
สภาพศพแบบนี้ต้องเป็นฝีมือพวกมันแน่นอน
ว้าย
หล่อเนาะ
พวก
เขาเหมือนแวมไพร์มากเลยอะเห็นไหม
พวกแวมไพร์ มี4ศพ
เคยมองไปรอบๆตัว แล้วเกิดคำถามไหมว่าคนที่เราคิดว่าเรารู้จักดี อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดก็ได้ ครอบครัว เพื่อน หรือแม้แต่
ว้าว
คนรัก
วู้
ว้าว
Yes, I'm not who you think I am.
ว้าว
ว้าย โอ้ยดีมาก
ว้าว
Tonight, we drink for our sins. We drink for our kind.
ว้าว
Let us celebrate
มึง เหมือนดูหนัง
immortality
จริงจริง
for the Crimson Alliance!
คุณ
Crimson อะไร
ภูริเหรอ
เออใครวะ
ใช่ไหมภูริใช่ไหม
มอง
ในโลกนี้
โหยเท่มาก
ผู้ที่แข็งแกร่ง มักจะถูกเรียกว่านักล่า
ว้าว
อุ้ยอุ้ย
ส่วนผู้ที่อ่อนแอ
อยากดู
ก็เป็นได้แค่เหยื่อ
โอ้
แต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเหยื่อจนตรอกลุกขึ้นสู้ และผู้ล่า
ฮะ
คุณเจฟ
กำลังจะกลายเป็นผู้ที่ถูกล่า
Oh my god
ว้าว
เขาต้องเป็นเผ่าอะไรหรือเปล่าวะ
รู้ไหม วิธีฆ่าแวมไพร์ที่เจ็บปวดที่สุด คืออะไร
Feed them with love.
ว้าว ให้
ใครวะเตย
คุริพี่โดนคุริ
โอ้ยมันต้องเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดได้เลยอะ
มันเท่มากเลยเนาะ
จริง
อินเตอร์มากเลยอะ
แล้วคือภาษาอังกฤษทุกคนเข้าปากหมดเลยไง
เพราะทุกคนเป็นลูกครึ่ง
ใช่เพราะคนเป็นลูกครึ่ง
<laughs> ทุกคนเป็นเด็กอินเตอร์ Oh my god
ตายห่านี่ คือแค่ pilot หรอ
Oh my god โอ้ย
โอ้ยอยากดู
มึงมันต้องบูสนั่น นักแสดงเท่มากอะ โอ้
โอ้ยโอ้ยดีอ่ะน่าดูอ่ะ
โอ
Eternal Destiny
้ แบบ เหมือนดูหนัง จบแล้วไวมาก
Oh my god โอ้เขาจัดเต็มมาก
เพลินมาก เพลินมาก
ฉันไม่อ่านทวิตฉันเจอทวิตมา
อืม
เขาก็สัมภาษณ์เจฟใช่ไหมว่าแบบ
อืม
อะไรยังไงบอกว่าเนี่ยเหมือนมีประมาณ10ตอนแล้วแบบเหมือนไม้ขอคิวเจฟไป30คิวไม้บอกว่าถ้าใครไม่ได้ให้ตายก่อน
อ๋อ เอ็นดู
ให้ตายก่อนเออเดี๋ยวมันจะ
ถ้าไม่ได้ขอตายเลย
เออให้ตายเลยคิว
แต่ว่าคุณเป็นตัวหลักอยู่นะคุณเจฟคุณจะรีบไปไม่ได้
ใช่คุณเจฟคุณจะตายไม่ได้นะคะ
คุณต้องเคลียร์คิวให้คุณพิ่รัตด้วยค่ะ
ใช อุ๊ยฉันชอบอ่ะฉันจะก็บอกเลยอ่าน fic อะไรอย่างนี้มาเนาะอยากเห็นอะไรแบบนี้เป็นแฟนตาซีจ
มัน แฟนตาซีที่ทำถึง
ากผลงานคนไทยอะไรอย่างเงี้ย
เอออันนี้เรารู้สึกว่าขนาดเป็น pilot ยังจัดเต็ม
ใช่
มากๆเลย
รู้สึกว่าต้องอ่านซับไทยเออ
เออ คือเรารู้สึกว่าด้วยความที่ทุกคนในเรื่องค่อนข้างที่จะ
อืม เขาใช้ภาษาอังกฤษเป็นชีวิตประจำวันอยู่แล้วอะ
ภาษาอังกฤษ ใช่คืออ่ะทั้งมีลูกครึ่งหนึ่งแบบอาจเรียนอินเตอร์หรืออะไรต่างๆเรารู้สึก่ว่ามันทำให้ไวบ์ของซีรีส์ดูแบบมีความ
ใช โหอินเตอร์มากเลยอะ
อินเตอร์จริงแล้วเรารู้สึกว่าเขาจัดเต็มมากๆทั้งแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ
CG production
production เออคือทุกอย่างดูลงทุนและน่าสนใจมากๆเลยทุกคนคือ
เนื้อเรื่อง
ไม่รู้อ่ะคือไม่รู้ว่าแบบ
นี่โอ๊ยเอาจริงๆว่าแบบตื่นเต้นอะอยากดู
จะอะไรยังไงเออคือดูแล้วรู้สึกตื่นเต้นแล้วแบบอยากรู้ว่าเมื่อไหร่จะมาเราจะมีโอ่กาส
ใช ได้ทำไหมหรือในแพลตฟอร์มไหนอะไรอย่างเงี้ย
ได้ทำไหม ใช่คือเออถ้าแบบบางอย่างมันยากมันอาจจะแบบ
ใช่ไม่มันติดเออใช่ด้วยอะไรหลายๆอย่างเนาะ
ใช่ทำไม่ได้หรืออะไรแบบนี้ใช่ทุกคนแต่ถือว่า ทำมาได้ตกคนดูมากๆทำให้ทุกคนอยากติดตามต่อแน่นอนอ่ะ
มากๆการต่อสู้ของสองฝั่งอ่ะการที่จะดำรงเผ่าพันธุ์
อืม เออ ถูกต้อง
แวมไพร์ของตัวเองอยู่ในโลกมนุษย์อ่ะ
ซึ่ง คุณไมค์ดูเป็นคนที่ เหมือนจะเรียกว่าไงอะคนมองว่าเขาดูอ่อนแอในเผ่าหรือเปล่าไม่รู้เนาะ
แต่เขาเหมาะกับแวมไพร์มากเลยอ่ะแบบผิวซีดๆแบบอะไรแบบนั้นนะ
ด้วยความผิวและหน้าตา เขามีความนิ่งอะเนาะมันดูเป็นลุคที่
ใช่ อืม
เหมือนแบบ แวมไพร์ <laughs> ทุกคนอธิบายไม่ถูกหล่อแบบเหมือนไม่มีอยู่จริงอะไรเงี้ย
อืม ใช่หรอเหมือนไม่มีอยู่จริง
ใช่แล้วอย่างแบบ พี่ภูริแหละแต่รู้ว่าใช่เขา
เดี๋ยวขอ search หน้าก่อนเขาชื่ออะไรกับเตย
เตยว่าใช่ภูริฮิรัญยพฤกษ์ อันเนี้ยเราไม่รู้อะด้วยความที่เหมือนเป็น feel เหมือนหัวหน้าเผ่าหรือเปล่าอะเออ
ฉันจะรู้ได้ไงว่าเขาคือใครวะไมเคิลดีเอเจโลสิ
หรือว่าต้องแบบแวมนักแสดงอะไรอย่างนี้จะมีไหมไม่แน่ใจนั่นแหละทุกคนคือเรารู้สึกว่า
ลุกอิชิกาวะหรือเปล่า
อ๋อเหรอ
ใช่ไหมอ่ะ
อ้าวไม่ใช่เหรอเออนั่นแหละทุกคนขอโทษถ้าพูดผิดนะแต่ว่าคือเขาดูเป็นคนแบบมีอำนาจอะ
เออ อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
นึกออกไหม อ่ะงั้นอาจจะเป็นลุค
น่าจะเป็นลุกหรือเปล่าฉันก็ว่าน่าจะเป็นลุก
อุ้ยแต่ว่าหน้าเข้มมาก
ใช่หน้าเข้มมากแม่
ขอไถ่หน่อยดิ ทุกคน คือฉันขอโทษที่แบบพูดผิดนะ
ฉันว่าลุกฉันว่าลุก
ต้องไปแบบช่วงแรก
นี่คือน้องเฟิร์นหรือเปล่าอ่ะ
ๆเออใช่พี่ดน
อุ๊ยอุ๊ยคือคิดถึงน้องมาก
คือมีแต่เนี่ยดูดิ เนี่ยพี่ดนดูดิตอนแรกเรามองอะเราเหมือนแบบพี่ภูริมากๆเลยอะทุกคนแต่แบบ
อืม นั่นสิเออมองเป็นภูรีใช่ไหม
เฮ้ยเราวาวซ่านะคือถ้าเป็นน้องลุกก็ถือว่าวาวซ่ามากเลยนะ
อืม เฟิร์ส อุ้ยน้องเฟิร์สด้วยอ่ะไม่ได้เห็นหน้าน้องนานมากแม่ว้าย
เออ คือจะบอกว่า อย่างลุคที่เราแบบเคยดูผลงานน้องอะน้องยังพูดไทยไม่ค่อยชัดหรือว่าอะไรแบบเนี้ยแต่คือเขาหล่อนะแต่ว่า
เออเออ อุ้ยฉันว่าลุกแหละเตย
ทรงในเรื่องเนี้ยบอกเลยว่า
โหเหมาะมาก
ดูแบบสุขุมเอาจริงๆทุกคนตอนแรกนึกว่าเป็นหน้าพี่ภูริจริงๆ
เป็นแบบเขาต้องเป็นหัวหน้า
feel แบบจริงคือเป็น feel แบบหัวหน้าเผ่าที่คุมทุกคนมึงฉากโต๊ะอาหารนะ
ใช่ อุ้ยอุ้ยที่แบบ
ใช
ยกขึ้น่สูงอ่ะโอ้ยชอบ
มึงเหมือนหนังฝรั่งเหมือนดู
นี่คิดว่า CG บ้านเราไม่
แวมไพร์เลยไอเรื่องที่
เขาเรียกว่าไงอ่ะ
เบลล่าเอ็ดเวิร์ดอะมึงนึกออกปะที่โต๊ะอาหารอะ
อืม ไม่เขาเรียกไม่ยิ่งหย่อนกว่าต่างประเทศแน่นอน production ไทยคือดีมาก
ใช่ ใช่
ถ้าเงินถึงคือ
ถ้าเงินถึงเราเชื่อเลยว่าคนไทยทำได้
สวยสุดๆอืม
คืออันเนี้ยคือปล่อย pilot ออกมาถ้าสมมติว่าจะมีลูกค้าเข้า
ขอให้เข้าไม่ผิดหวังค่ะขาย
เรารู้สึกว่า เราคิดว่าทุกคนน่าจะแบบเขาน่าจะทำแบบทำได้ดีอ่ะเออรวมกับนักแสดงต่างๆ
อืม โหนี่ก็ top นะที่ได้มาเนี่ย
มากมาย อืม ใช่อย่างเบกกี้อย่างเงี้ย
โอ้ยดีมาก
คือเราเคยติดตามผลงานน้องอยู่บ้างแล้วเราก็ได้เห็นน้องไปทางแบบสายแฟชั่นหรืออะไรแบบเนี้ยคือเรารู้สึกว่าดีมากเขาดูเล่นเป็นตัวละครที่
อืม ชอบที่เราไม่ได้ปิดกั้นตัวเองอะแบบรับงานอะไรใหม่ๆรู้สึกว่าเออได้จะได้เห็นผลงานน้องเยอะๆแล้วแบบเนาะ
ใช่ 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 ดูเป็นบทบาทที่หลากหลาย่
ใช
อันอย่างอันเนี้ยคือดูไม่ออกเลยว่าน้องจะเป็นคนดีหรือคนไม่ดีนึกออกปะ
แล้วสุดท้ายจะจบดีหรือเปล่า
ใช่ คือดูแบบไม้บอกว่าเป็นคนรักแต่สุดท้ายก็มีการเอาปืนเจ่อหน้ากันหรืออะไรแบบเนี้ย
อืม เออ
ซึ่งแบบเฮ้ยมันน่าสนใจมากอย่างคุณเจฟที่จะต้องมาเชือดเฉือนกับ
จริง ต้องทุกคน เนี่ยคุณแจ็คก็เลยไม่รู้ว่าเขาแบบเป็นทีมที่จะต้องแบบฆ่าแวมไพร์หรือเปล่าเป็นแบบล้างเผ่าพันธุ์แวมไพร์แบบเออหรือแวมไพร์อาจจะต้องแบบ
ไหม เออ เขาดูตามล่านะ เนอะเขาใส่ชุดเหมือนหน่วยสวัสดอะ
มีความอันตราย ใช่แบบมีความอันตรายต่อบ้านเมืองเลยจะต้องกำจัดหรือเปล่านะคะทุกคน
เออ น่าสนใจมากจริงๆทุกคนนี่ต้องบอกว่าดูแล้วตื่นเต้น
จริง อุ้ยอยากดูขอให้ได้ดูแล้วได้ทำได้แล้วกันเนาะ
เออหวังว่าเนาะ
ใช
ว่าทุกอย่างจะเอื้ออำนวยในตอนนั้นเออไม่รู้ว่ามีกี่ตอนไม่รู้ว่ามี 10ตอนจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย
่ รับรื่น ค่ะ ถูกต้อง อือฮึ
โอเคยังไงก็ฝากติดตามไปเรื่อยๆเลยทุกคนน่าจะต้องมี Official
อืม
Teaser ออกมาอีกทีนึงตอนใกล้ๆอะไรอย่างงี้เนาะเออตอนนี้ก็คือแบบทำมาเรียกแขกเรียกน้ำจิ้มเออนิดนึง
ยาวๆนิดนึงเอออะไรประมาณนี้นะคะ เป็นกำลังใจ เรียกแขกเรียกแขก นี่ว่าได้เยอะแน่นอนนะคะ
โอเค ใช่เป็นกำลังใจให้นักแสดงทุกคนรวมถึงทีมงานทุก่คนเลยนะ
ใช เย้
ถือว่าตัวอย่างทำได้ดีทำถึงจริงๆถูกต้องถูกต้องโอเควันนี้พวกเราทั้งสองคนลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบา
ดีมากจับใจนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ย